สวัสดียามเย็นๆค่ะ เพื่อนพี่น้อง ดูพระอาทิตย์กำลังจะตกดินนะคะ สีสวยๆ อยู่ในสวนของกูรูนะคะ ยามเย็นๆนะคะ พี่น้อง วันนี้กูรูก็จะพามาชม หอมกระเทียมที่กูรูปลูกตอนนั้นเนาะว่าตอนนี้มันโตขนาดไหนแล้วพี่น้องจ๋า อันนี้ชุดใหม่ ผัก ผักกาดหอมหรือผักสลัดเนาะชุดใหม่กำลังจะโตนะคะ ยังไม่ได้ขาย ยังไม่เก็บขายยังไม่ได้เนาะมันกำลังจะเป็นกอเล็กๆอยู่ค่ะ อย่างนี้นะคะพี่น้อง กูรูก็จะมาพามาชม หอมกระเทียมที่กูรูปลูกตอนนั้นเนาะ ที่เอาชะแลงขุดดินปลูกนะคะ ดูสิคะพี่น้องจ้า มันมีดอกด้วยนะคะพี่น้อง สวยงามมากเลย หอมที่กูรูปลูกตอนนั้นนะเนาะ มันสร้างกอสร้างหัวแล้วนะคะ เริ่มจะมีหัวแล้วนะคะพี่น้องจ๋า นี่ค่ะ เป็นกอสวยๆเลยนะคะพี่น้อง เริ่มจะลงหัวแล้ว เป็นหัวแล้วนะคะ แต่ยังหัวยังไม่ใหญ่เนาะ อันนี้รอยแมวนะคะ แมวมาเหยียบก็เป็นแบบนี้นะคะพี่น้องจ๋า มีทั้งหมาและแมว <laughs> สวนของกูรูเนี่ย แต่ไม่ใช่แมวของเจ้าของนะ ไม่ใช่แมวของกูรูนะคะ แมวของเพื่อนบ้านมันมาหากินแมลงเนาะ ดูสิคะนี่ หอมแดงของกูรู ออกดอกแล้วสวยมาก สวยงาม ลงหัวแล้ว อันนี้ไม่แมวก็หมาอีกนั่นแหละค่ะ ตอนที่กูรู กลับไปกินข้าวตอนเที่ยงเนาะมันก็มาแบบนี้นะคะพี่น้องจ้า ดูสิคะ ล้มหมดเลย ล้มเป็นทางไปทางโน้นเลยนะคะเนี่ย หอมของกูรู ทั้งหมาทั้งแมว ล้มเป็นรอยเป็นทางไปนู่นเลยนะคะพี่น้องจ๋า หอมสวยๆยามเย็นๆอยู่ในสวนนี้มันก็เพลินดีนะคะ อันนี้คือกระเทียมของกูรูเนาะ นี่แหละผลงานที่เรา เอาแฉลงขุดดินแล้วก็ ปลูกมันเนาะ เพราะว่า ดินมันแข็งมาก มันเป็นแร่เหล็ก มันก็งามนะคะพี่น้อง ใส่แต่ขี้วัวกับแกลบดำนะคะ อินทรีย์ล้วนๆนะคะพี่น้องจ๋า ขี้วัวกับแกลบดำค่ะ งามไหมคะพี่น้อง กระเทียมก็แพงเนาะ คงจะได้เยอะอยู่นะคะ คงจะพอกินถึงปีอยู่นะคะ ครูทำไว้กินเนาะ ปีปีหนึ่งเนี่ยเราก็จะกินทุกมื้อของการทำอาหารเนาะ มันก็สำคัญมากเลยกระเทียมเนี่ย เป็นกระเทียมไทยนะคะ มันจะได้หอมๆเนาะกระเทียมไทยของเราเนี่ย ขาดไม่ได้เลยนะในครัวนะคะ ทั้งหอมทั้งกระเทียม นี่ค่ะ วันนี้กูรูก็มาทำแปลงผักอีกแล้วนะคะเนี่ยพี่น้อง เห็นไหมคะ กูรูก็ทำแปลงผักด้วยนะคะวันนี้ กระเทียมสวยๆวันนี้กูรูทำแปลงผักด้วยนะคะ เพราะผักมันออกไม่ทันเนาะ โอ้แม้แต่แขนงเล็กๆก็ยัง ก็ยังขายได้นะคะพี่น้อง กูรูนี่เสียดาย เสียดายแบบที่ว่าทำไม่ทันเนาะ ทำอยู่คนเดียว ปีนี้ขายดีมากๆเลย ทั้งผักทั้งอะไร ต้นหอมผักชีอะไรก็ขายดีหมดนะคะ ปีนี้ นี่กูรูก็ทำแปลงใหม่แล้ว ทางโน้นกูรูก็หว่าน อะไรนะ คะน้าเห็ดหอม แล้วก็ อะไรอีกนะ สลัดแดงนะอยู่ทางโน้นนะคะ ที่มีฟางข้าวคลุมอยู่น่ะ ตอนแรกมันก็เป็นแปลงผักเนาะ แต่มันขายไปหมดแล้วค่ะ กูรูก็เลยหว่าน กระหล่ำเอ้ย หว่านไอ้ผักคะน้าเห็ดหอมนะคะ แล้วก็สลัดแดงอยู่ตรงนู้น ทางนี้กูรูก็ หว่านผักชีลาว ผักชีไทย ผักสลัด นี่นะคะ แล้วก็ปลูกหอมแบ่งนะคะ กระหล่ำปีก็เข้าหัวหมดแล้วนะคะ ทางนู้น พริกตรงนี้เป็นพริกที่เราหว่านแล้วเราถอนไปปลูกเนาะ แต่มันเหลืออยู่ตรงนี้ มันก็มีลูกให้เรากินด้วยนะ ดกด้วยนะคะพี่น้องจ๋า ยามเย็นๆอยู่ในสวนก็มีความสุขมากๆ แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะ เย็นแล้วเสียงนก ก็ร้องกัน ในสวนของกูรูมีนกเยอะเนาะ นกหลายชนิดด้วยค่ะ สวยๆนะคะ บรรยากาศยามเย็นๆ ในสวนอีกโซนหนึ่ง สวนหลังบ้านข้างบ้านเนาะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมค่ะ บุญรักษาทุกครอบครัวนะคะ